เช็ดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ให้เข้าไปอย่างนั้นเลย
อ่าค่ะไปอย่างนั้นค่ะค่ะ
เออทีนี้ในระหว่างที่เราไปอย่างนั้นอ่ะที่เราไปปล่อยไปอย่างนั้นอ่ะ คือบางช่วงอ่ะเป็นธรรมดาของจิต
ค่ะ
เป็นธรรมดาของจิตของ คนทำงาน เราก็จะ เอาใจใส่งานใช่ไหม เอาใจใส่งาน ไอ้ตัวที่เรา ระมัดระวังน่ะมันก็ลอยไป
ไปไม่ได้มาเองอะไร
ไม่ได้มาเพ่ง
อ่าอ่า
<laughs> มันเลยกลายเป็น
เหมือนปล่อยไปอะไรเงี้ย
แทนที่จะเสียเลยกลายเป็นสะดวกของที่พระอาจารย์พูด
อ่า
นะ แทนที่จะเสียกลายเป็นสะดวก <laughs> ที่พระอาจารย์แนะนำเนี่ย
อ่าอ่า
พระอาจารย์อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย
เข้าใจแล้ว
เข้าใจนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ไอ้ที่โยมได้ทำงานเนี่ยกลายเป็นประโยชน์ของโยมไป
ได้
<laughs> กลายเป็นประโยชน์ของโยมไป
ที่เราเอาน้ำราดให้มัน
เออ
ได้
เย็นขึ้นได้ใช่ใช่ไหมคะ
แต่มีจุดประสงค์
ตะกี้นี้ไง
ดีนะคะ
ที่
<laughs>
มันร้อนแล้วเอาน้ำมาราด
ไปปล่อยน้ำเนี่ย ไปรอน้ำรอให้
ใช่ไหมมันร้อนใช่ไหม
ค่ะ
ลมมาลมก็เลยมา
เอาน้ำมาราดให้มันเย็น
มา
อืม
อ๋อ
<laughs> ลมก็เลย
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ลมเลยมา
เมื่อเช้าโยมก็ถูระเบียง
อ๋อ
เชิญฟัง
เออ หนูเอาน้ำราด
ไปถูให้
อยู่แบบ
เลย
มัน
ธรรมชาติ
อืม
เอาน้ำราดเลย
ไม่เก่ามากนะอ้วนรู้ไหม
ถูให้มันเย็น
นี่ไปราดให้พี่พิมพ์แล้ว
ถู ถูแล้วมันเหนียว
อ๋อ
มันไม่ซักแล้วก็มันเหนียว
ต้องกวาดก่อน
ต้องกวาดสิแต่มันเหมือนเราไม่เราจะเหนียว
อ๋อ
อืม
ซักแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองราดเดี๋ยวน้ำมันเหนียว
ในระหว่างที่เราทำงานไปนี่แหละโยม คือเราก็
ก็เพลินไป
อืม
อาศัยว่ามันมีฐานมาจากที่เราอยู่คนเดียวมาหลายวัน
ค่ะ
ในระหว่างที่เราทำโน่นทำนี่ไปที่ว่าเนี่ย ลอยไปก็จริง ไปอยู่กับงานก็จริง แต่บางช่วงเนี่ยมัน เห็นความรู้สึกของตัวเองขึ้นมา เห็นกับกิริยาร่างกายไหวๆไป เห็นใจที่เร่งๆ
ต้องละเอียด
เห็นใจที่มุ่งจะทำงานเอาใจใส่งาน เห็น ความเหนื่อย บางช่วงก็เหนื่อย บางช่วงก็รู้สึกว่า ใจที่เรา มุ่งจะทำงานตรงนั้นน่ะมันเหมือน
อิ่มนะ
มันหลงหลงลืมลืมไปด้วย มันหลงหลงลืมลืมไปด้วย แต่บางช่วงมันกลับมีความรู้สึกว่า มัน สบายสบายอ่ะ มันเลยกลับมามีสติรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา ในระหว่างนี้แหละในระหว่างนี้แหละ
อาจารย์พูดถึงอยู่บ้านนะคะ
ไม่อะไรอยู่ที่นี่แหละ
อยู่บ้าน
วัชรีก็ทำวันนี้
อยู่บ้านรีบเร่ง
เออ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 
เนี่ยเขาทำเหมือนอยู่บ้าน
เดินทั้งวัน
ตอนนี้ไม่ได้เหมือน
ใช่
อ๋อเออวันนี้เห็นทำนู่น
ปฏิบัติค่ะ
เดินทั้ง
ทำนี่
มันไม่ได้
วัน
อืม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 
ปฏิบัติ
แต่ก็ได้
แต่ก็ได้อยู่
แต่ก็ได้
อืมมันก็เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืม
คือสมาธิเหมือน
ได้ได้ประโยชน์
แนว
กัน
ด้วย
ได้คนละแนวใช่ไหมอาจารย์แต่จุดประสงค์เหมือนกัน
คนละแนว
ใช่ใช่
คือต้องรู้ตัว
คือพระอาจารย์จะให้ดู ความเป็นธรรมชาติของจิต ของกาย คือถ้าไประมัดระวังเขามากเกินไปเนี่ยน้ำหนักมันจะมากไป น้ำหนักความรู้สึกของเขาจะมากไป เหมือนไปทุ่มเท เรียกว่าให้ความสำคัญกับ การปฏิบัติเนี่ย
เยอะ
เยอะไป
เป็นอย่าง
พอเยอะไปมันก็เลยเอียงไปกัน ไม่เป็นกลางไม่พอดีว่างั้นแต่เนาะ มันไม่มีความพอดี พอไม่พอดีก็ กลายเป็น ได้ความสงบ แต่ความปราดเปรียวของ จิตที่ เขามีความเป็นกลางความพอดีของเขาเนี่ย เขาเสียไป ที่เรียกว่าทางสายกลาง นะ ทางสายกลาง ทางสายกลางตัวนี้เขา จะสะดวกที่จะเห็นตัวเองนะโยม ทางสายกลาง โยมธันวรัตน์เนี่ยจะเข้าใจเรื่องนี้ดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะเข้าใจ
เนาะ จะเข้าใจเรื่องนี้ดีขึ้น ทางสายกลางความรู้สึก มันจะเข้าใจตัวเองได้ดี
ฮะ เรียกสองคน ทำไมมาหมดเลยอะ เรียกสองคน
อ้าวก็ดีมานั่งฟังด้วยกัน
ก็ดีไหมคะ
นั่งฟังด้วยกัน
เรียกสองคน
อ้าวน้อย
บอกเรียกสองคน
เอาเหรอพี่บอกว่ามาหมดเลย
ไม่ใช่คุยกันเองว่าโอ้มาสองคน
อ้าว
อ๋อเหรออ๋อ
เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเหอะพระอาจารย์โอ
มามาน้อง
เอาได้นั่งฟังด้วยกันก็ได้เอา
เคเลย เลิกดีเลิกดี นั่งนั่ง
เชิญฟัง
ไหนๆก็
เชิญ
เออ
ไหนๆแล้ว
ฟัง
ไหนๆพรุ่งนี้กลับแล้ว
เชิญฟัง
พรุ่งนี้ต้องลาพระอาจารย์
ขอโทษทีพี่ฟังผิด ได้ข่าวว่าบอกว่ารวมคนหมดเลย
ไหนไหน แม่รวมพี่
เดินก่อน นั่นกำลังคุยกับโยม วัชรีว่า ตอน เอาน้ำไป รด ตรงโน้นตรงนี้น่ะนะ ขณะที่ทำไปอย่างนั้นน่ะ มันเลยกลายเป็นผลดีไป <laughs> กลายเป็นผลดีไป คือน้ำหนักของความสำรวมความตั้งใจปฏิบัตินะ มันลดลง แต่ทำไมลดลงอ่ะเพราะเขาแบ่งไปที่ ไปที่งาน
อัดอยู่ใกล้ๆไมค์ ไม่ใช่
เสียงดังแล้ว
ไม่เขาอัด
ไม่มีเสียง
เห็นป่ะ
อัดอยู่
อ๋ออัดเสียงอยู่
อัดเสียงอยู่
ตรงนี้เข้าใจนะยอม แววดาวเข้าใจเนาะ
เข้าใจ
เข้าใจ
น้ามานั่งตัวหน้าสิ
ต้องให้
ใครอ่ะ
นี่เขาว่าคนนี้ค่ะกำลัง
ใส่ชนใครอ่ะ
มาแล้ว
สายชน
อ้าว เรียกหมด
เรียกหมดเลย เรียกสองคนมาหมดเลย
เกินไป
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเก้าอี้หน่อย มาใกล้ๆเก้าอี้หน่อย
รวมทีม
ไอ้โต๊ะอ่ะมาโต๊ะไอ้เก้าอี้อ่ะมาโต๊ะใกล้ๆโต๊ะหน่อย
จะได้เข้ามา
ไม่ใช่เรียกสองคนมาหมดเลย
เอาให้โยมโสภาเล่าให้ฟังก็ได้
อ่ะ
เรียกว่าให้ เป็นวิทยาทานก็ได้ เดินก่อนเล่าทั้งประสบการณ์ส่วนตัวเอาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านมา
ฟังหมดทุกคนเลยนะ
ต่อจากวันก่อนนะ ต่อจากวันก่อน แล้วค่อย
หมายถึงจากวันนั้นเลย
ใช่ใช่
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่
แต่จากวันก่อนที่พี่ยังไม่ได้ฟังใช่ไหม
ไม่ได้ฟัง
ไม่ฟัง
ดีแล้ว
ต้องเท้าไม่เรื่องเท้าฟัง
เดินก่อนเอาเท้าก็ได้
ไม่เท้าแล้วพี่เขาไม่เข้าใจ
ได้
ใช่ไหม
ใช่
เอาลองพูดก่อนถ้าไม่เข้าใจจะถาม
เอาเท้าสักหน่อยหนึ่ง
เท้าหน่อยก็ได้ ไม่ก็จากที่ คราวที่เราได้คุยกับพระอาจารย์ไปก็ได้ถ่ายทอดไปเนาะว่า มาปฏิบัติที่เนี่ย
ไม่ดัง
มาปฏิบัติ
สงสัยต้องเอา มาติดเสื้อก็ได้
เอาไม้ตรงนี้
แล้วติดเสื้อ
เอาไม้สายโยม
ได้
ไม้สาย อยากฟัง
ขับสัญญาณได้ตรงนั้น
ก็จากที่แล้ว
ทำไมเปิดไมค์
โอเค
อ่าได้
จากที่ได้คุยได้เรียนกับคุยกับพระอาจารย์จากคราวที่แล้วก็ว่านี่เท้าความมานิดนึงเนาะ ว่ามาปฏิบัติที่เนี่ยครั้งนี้คือครั้งที่5นะคะ จากครั้งแรกเนี่ยที่มาก็พระอาจารย์ก็บอกว่า พักผ่อนนะโยมสบายๆธรรมชาติ เราก็เอ๊ะยังไงเนาะธรรมชาติ พักผ่อน แต่ก็โอเคพักผ่อนก็พักผ่อนอาจารย์ก็บอกไปเลยเข้าเรือนพักผ่อนกันอยู่กับธรรมชาติก็ไปครั้งแรกก็ยังไม่เก็ตหรอกมาครั้งแรกเนาะ จนมาก็พอทุกครั้งที่เวลามาสอบอารมณ์อาจารย์พระอาจารย์ก็จะพูดอยู่ตลอดเวลาพักผ่อนธรรมชาติพักผ่อนธรรมชาติตลอดเลย เราก็เอ๊ะพระอาจารย์เน้นสองคำนี้มากเลยนะคะก็เอาสองคำเนี้ยไปจับ ให้ได้ว่าความหมายของพระอาจารย์คืออะไรจริงๆคือพระอาจารย์ต้องการให้ทำอะไรใช่ไหม จนมาอย่างครั้งแรกก็ยังไม่เก็ตก็ยังไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะแต่โอเคตัวเองอะปฏิบัติธรรมมาเป็น10 ปีแล้วอะค่ะแต่ว่าสารพัดสายเนาะก็พองหนอยุบหนอนะพุทโธอะไรก็นะ นั่นน่ะเข้าทุกสายค่ะแต่โอเคก่อนที่จะมาตรงนี้ก็ ปฏิบัติโดยการที่ว่าอยู่กับตัวเองรู้ตัวตนตลอดเวลานั้นปฏิบัติอยู่แล้วเห็นไหมคะแต่พอมาครั้งที่สองเนี่ยก็มาเก็ตของคำที่พระอาจารย์บอกว่าพักผ่อน ธรรมชาติ มารวมกับที่ตัวเองปฏิบัติตัวเองอยู่แล้วคือการรู้ตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็เลยมาจับรวมกันก็เริ่มได้ละนะเริ่มได้ขึ้นมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเริ่มสบายสบายคือชิลจริงๆแบบไม่ได้อะไรเลยไม่ได้สนใจอะไรเลยพักผ่อนจริงๆด้วย เหมือนบอกตัวเองแล้วมา holiday จริงๆแล้วตรงนี้สถานที่มันเอื้อด้วยอ่ะนะ มันสัปปายะและธรรมชาติมันก็เลยยิ่งเกื้อเรามากขึ้นตรงนี้ด้วย จนมาก็ปฏิบัติดีมา ขึ้นระดับหนึ่งระดับหนึ่งจนมาครั้งที่3นะคะ จนมาครั้งที่3ก็ปฏิบัติอยู่แหละนั้นรู้สึกว่ามาเข้าไปวันที่3แล้วนะคะ นั่งปฏิบัติอยู่ในห้องตรงช่วงบ่ายเนี่ยแดดร้อนๆจัดๆเลยพัดลมจ่อหน้ามันร้อนมากอะแล้วก็นั่งผ่านนั่งปฏิบัติไปได้ประมาณสัก15นาทีแต่รู้ว่าจิตตัวเองสงบแล้วล่ะนะ แต่ขณะนั้นขณะที่จิตเริ่มสงบเนี่ย ผมตัวเองเนี่ยก็หนีบแบบนี้แหละแต่ทีนี้มันหลุดออกมาแล้วมันตีหน้า ตีแล้วเจ็บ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 ขึ้นทุกทีทุกทีเจ็บจนรู้สึกว่าตัวเองอยากออกจากสมาธิแล้วจะไปทำผมใหม่ แล้วกลับมานั่งใหม่ แต่ขณะที่จิตบอกว่าจะลุกออกไป ขณะเดียวกันจิตก็พูดซ้อนที่บอกว่า จะลุกไปทำไมอ่ะ ตัวก็ไม่ใช่ตัวเราอะไรก็ไม่มีเป็นของเราแล้วทำไมเราต้องเจ็บอ่ะ มันก็มีอะไรเจ็บไม่ใช่เหรอ ทันทีที่จิตเราโยนิโสไปตรงนั้นได้ จิตมันแยกออกเลยทันทีนามรูป เราเห็นจิตเราหันไปมองเห็นว่ารูปเราเนี่ยที่ผมถูกกระทบเนี่ย เราเห็นผมที่ตีทั้งก่อนนั้นเนี่ยเราเจ็บมากเจ็บจนเราอยากจะออกจากสมาธินะคะ ตีขณะเดียวกันที่จิตที่มองดูรูปถูกผมกระทบเนี่ย จิตกลับไม่รับรู้ถึงอารมณ์ของความเจ็บปวดตรงนั้น แต่เห็นว่ารูปถูกกระทบ แต่จิตไม่ไปรับรู้ถึงความรู้สึกที่ถูกกระทบ ก็เลยมองเขานั่งดูเขาไปเรื่อยๆมองด้วยความเป็นไตรลักษณ์ปล่อยให้เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาเกิดดับเกิดดับหายไป อันนี้คือครั้งที่3ที่มาปฏิบัติ จนมาครั้งที่4ก็ ปฏิบัติดีก็ขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับเพราะว่ากลับไปที่บ้านก็ปฏิบัติเหมือนเดิมเหมือนกันนะคะจนครั้งที่4พอมาวันที่4นั่นแหละ ค่ะ ในช่วงกลางวันนี้แหละกำลังนั่งปฏิบัติอยู่มันก็เกิด สภาวะขึ้นมาหนึ่งคือถ้าอย่างนี้เราเรียกก็คือปัญญาได้ไหมคะพระอาจารย์ปัญญารู้ใช่ไหมคะ เกิดขึ้นมาเห็นมาเป็นขั้นตอนขึ้นมาเลยว่าที่เขียนออกมาว่า3ขั้นตอนค้นหาธรรมชาตินั่นนะคะ มันขึ้นมาเลย1 2 3ไล่ลงมาเลย ค่ะ แล้วก็เกิดปัญญาถึงว่าพอจากที่เรา มานั่งสอบอารมณ์กันแล้วก็ได้ฟังเพื่อนๆที่มาปฏิบัติว่าแต่ละคน มาด้วยเหตุผลอะไรบ้างอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เลยบอกเอ๊ะแล้วก็ทุกคนก็พยายามที่บอกว่าเนี่ย มาเนี่ย คิดว่ามาครั้งนี้จะต้องปฏิบัติให้ดีกว่าครั้งก่อนนะหรือให้ดีกว่าพยายามมุ่งมั่นอะว่างั้นเถอะแล้วก็ไหนๆมาแล้ว พอเสร็จปุ๊บมันก็เกิดปัญญาที่ขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นข้อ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 เลยมาว่า ขั้นตอนที่1มันจะออกมาเป็นยังไงขั้นตอนที่2จะเป็นยังไงซึ่งทำให้เราหาธรรมชาติเพราะว่า มนุษย์ทุกคนมันมีความอยากนะคะทั้งนั้นน่ะ แต่ความอยากอย่างที่เขียนไปบอกว่ามันเป็นทั้งกุศลและอกุศลในเวลาเดียวกันถูกไหมคะกุศลก็คือเราตั้งใจมาทำความดีอะแต่อกุศลเนี่ยมันคือ ความอยากนะคะ ตรงนี้แหละพี่มันไปกดดันธรรมชาติของเราเพราะจิตที่เรามุ่งมั่นใช่มันคือสิ่งที่ดีแต่ความมุ่งมั่นตรงนั้นมันไปกดธรรมชาติของเราลงไป ฉันต้องทำให้ได้นะฉันต้องทำให้ดีนะใช่ไหมคะแล้วผลปรากฏว่า ตรง ธรรมชาติเราหายหมดเลย เพราะจิตเรามันไปอยู่ใต้สำนึกมันถูกกดดันไปแล้วอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาตรงนี้ออกไปให้ได้ แต่ออกไปได้อย่างธรรมชาติอยู่ธรรมชาติกับตัวของเราเอง ดึงความเป็นธรรมชาติออกมาให้ได้ ค่ะดึงธรรมชาติของเราออกมาให้ได้ค่ะตัดความอยากซะ ด้วยวิธีอะไรขั้นตอนที่1อย่างที่เขียนไป คือหนึ่ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ต้องอะไรมากมายเลยขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยถ้าขั้นตอนที่หนึ่งมันเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายเนาะ เห็นว่าตื่นขึ้นมารู้ว่าเราตื่นและทุกอิริยาบถตั้งแต่จิตที่เรารู้ว่าเราตื่นนะคะ รู้หมดเลยรู้ไปเรื่อยๆแต่ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรมากไปกว่านั้นแค่รู้ตามรู้ตามนะคะแต่อย่าตามรู้นะคะมันต่างกัน รู้ตามหมายถึงว่าเราไปควบคู่กับเขานะคะตามรู้เราตามหลังเขานะคะแล้วอย่าไปกำหนดรู้นะคะรู้ไปเรื่อยๆช่างมันทันมั่งไม่ทันมั่งช่างมันไม่ต้องไปสนใจ แล้วเริ่มใหม่ ไม่ทันก็เริ่มใหม่ไม่ทันก็เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะกี่ครั้งกี่หนแต่วันก็ช่างมัน ขั้นตอนนี้เราต้องการความช่ำชองความชำนาญของจิตเรา เพื่อให้เกิดความช่ำชองความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราช่ำชองชำนาญเข้าปุ๊บเนี่ย มันจะไปขั้นที่สองโดยอัตโนมัติ นะคะ พอมันเริ่มชำนาญปุ๊บพอเข้าขั้นที่สองเนี่ยพอเกิดการกระทบใจของสิ่งที่มาที่รู้ใช่ไหมที่เรารู้มาตลอดเวลาหรือสิ่งที่กระทบเราเนี่ย